โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่าสาวไทยเราเขย่าโลกจริงๆครับที่สามารถโชว์โหดกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในเกมแรกเอาชนะทีมชาติอียิปต์มาได้แบบสุดมันสะใจจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นครับโค้ชโอ๊ตเนี่ยใส่แบบหนักเต็มมากๆซึ่งนำทัพมาโดยพรพันธ์เกิดปราดนะครับเป็นตัวเซตและก็มีพิมพิชยามีทัดดาวมีชัชชุอรมีศศิบาพรและก็มีวิมลรัตน์ธนพันธ์ส่วนลิเบโร่เนี่ยยังคงเป็นปิยนุชแป้นน้อยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารูปเกมในเซตแรกครับสาวไทยเราโดดเด่นมากนะโดยเฉพาะการทำแต้มจากการโจมตีที่เราทำได้ถึง12คะแนนและก็มีการทำแต้มจากการบล็อกเนี่ยได้ถึง4คะแนนครับรวมถึงทำแต้มจากการเสิร์ฟนั้นได้ถึง2คะแนนและก็ทำแต้มจากความผิดพลาดของคู่แข่งได้ถึง7คะแนนซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันบ่งบอกชัดเจนเลยว่าเรามีทุกมิติสำหรับเซตแรกที่เจอกับอียิปต์นะครับทั้งชัชชุอรโมกศรีโชว์ความเป็นดาวร้ายกับการทำแต้มตำแหน่งหัวเสากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกว่ากลับมารอบนี้เป็นการคืนฟอร์มเก่งที่ยอดเยี่ยมมากครับเซตแรกชัชชุอรครับตีหัวเสาได้โดดเด่นมากทำไปได้ถึง6คะแนนส่วนอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันผมยกให้ศศิภาพรจันทวิสูตรสลับตำแหน่งกับชัชชุอรโดยตลอดโค้ชโอ๊ตเนี่ยเหมือนส่งเพื่อเซฟชัชชุอรด้วยนะครับอย่างที่เรารู้กันชัชชุอรเนี่ยเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บที่ไหล่อยู่เพราะหลังจากจบเซตแรกได้มีการ warm up อยู่ตลอดซึ่งถือว่าสวิตช์ตำแหน่งกันได้ดีอีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมเลยสำหรับเซตที่1นะครับเราก็เป็นพรวรรณเกิดปราดตำแหน่งตัวเซตที่จ่ายบอลแต่ละครั้งนั้นโดดเด่นมากๆกับเซตแรกคือมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมชอบมากกับจังหวะการจ่ายบอลของพรพันธ์นะครับที่อยู่ชิดหน้าเน็ตแบบมันใกล้จะถูกเน็ตจะโดนเน็ตอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพรพันธ์เนี่ยสามารถเซตบอลไปให้กับพิมพิชยาตีบอลแบบสบายๆลงไปได้ถึงแม้ว่าช่วงเริ่มต้นของเซตนั้นแต้มจะออกมาสูสีคู่คี่กันทางฝั่งอียิปต์เนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดานะครับมีเกมรุกที่ค่อนข้างที่จะเร็วนะ speed เกมถือว่าดีเลยแต่ว่าเกมรับเนี่ยเกม defense อาจจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่สาวไทยเรายังเหนือกว่ามากนะครับพร้อมในความหลากหลายเนี่ยเราถือว่ามีเยอะกว่าซึ่งจบเซตแรกนะครับสาวไทยเราที่ทำแต้มสูงสุดของเซตนี้ก็เป็นชัชชุอรโมกศรีครับทำไปได้6คะแนนตามมาด้วยศศิภาพรครับทำไป3พิมพิชยานั้นทำไป3และก็วิมลรัตน์ทำไป3วิมลรัตน์เนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเซตแรกได้เลยนะครับพอช่วง10แต้มแรกเนี่ยเรายังสูสีคู่คี่กับอียิปต์อยู่แต่พอมาได้ลูกเสิร์ฟจากวิมลรัตน์ได้2แต้มติดต่อกันแล้วเสิร์ฟแต่ละทีมันสร้างความปั่นป่วนให้กับการรับบอลแรกของอียิปต์ได้เยอะมากๆรวมถึงทัดดาวเนี่ยทำไป2และก็พรพันธ์ทำไป1อีกหนึ่งสิ่งที่อาจจะทำให้สาวไทยเรามีความมั่นใจมากขึ้นในเซตแรกก็คือเสียงเชียร์จากแฟนๆในสนามเนี่ยดังมากนะครับเราได้แต้มทีไรก็สร้างโมเมนตัมจุดไฟโมเมนตัมกลับมาฮึกเหิมได้อยู่ตลอดแล้วบรรยากาศถือว่าดีเลยส่วนในเซตที่2ครับเซตนี้ต้องบอกว่าอียิปต์มาดีนะครับมาดีมากจับทางเกมรุกเราได้แบบอยู่หมัดอีกปัจจัยหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าชัชชุอรโมกศรีครับเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บนะเพราะหลังจากจบเซตแรกปั๊บชัชชุอรก็เริ่มมีการตึงไหล่มากขึ้นนะครับมีการวอร์มอะไรต่างๆนานาซึ่งดูแล้วไม่เป็นผลดีมากเท่าไหร่โค้ชอ๊อตก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนผู้เล่นทันทีส่งอัจฉราพรลงมาส่งน้องเฟิร์นวริศราศรีทานเลือดลงมาแล้วก็กลายเป็นว่าอียิปต์นั้นเขาตั้งรับอยู่แล้วนะครับรูปเกมเราจะเป็นยังไงโดยภาพรวมของเซตที่2ครับอียิปต์ถือว่า แก้เกมมาดี โดยเฉพาะเกม defense แล้วก็เกมบล็อกหน้าเน็ตซึ่งเซตแรกเนี่ยเขาแทบจะบล็อกหน้าเน็ตเราไม่ได้เลยแต่ว่าพอเซตที่2ครับเริ่มบล็อกหน้าเน็ตเรามากขึ้นโดยเฉพาะจังหวะ3เมตรกลางจังหวะตีหน้าเน็ตแต่สาวในเราครับจุดเด่นที่เราดึงออกมาเนี่ยเป็นในเรื่องของความหลากหลายความหลากหลายเนี่ยมีทั้งหัวเสา มีทั้งบอลเร็วมีทั้งบอล3เมตรกลางซึ่งก็สามารถสร้างความเด็ดขาดได้แต่ก็อย่างที่บอกครับรูปเกมเนี่ยเหมือนกันกับเซตแรกเลยอียิปต์เนี่ยไม่ใช่เกมง่ายๆนะครับเพราะเริ่มต้นเซตมาออกนำเราก่อนด้วยซ้ำแล้วรู้สึกว่าโมเมนตัมเนี่ยมันจะไปตกอยู่ที่ฝั่งอียิปต์ด้วยมีความมั่นใจเล่นแบบหลากหลายส่วนสูงไม่ต่างจากไทยเรามากเท่าไหร่แต่ว่าความหลากหลายนั้นถือว่าน่ากลัวเลยสำหรับทีมชาติอียิปต์ชุดนี้ก็มีทีเด็ดที่ขาดอะไรหลายอย่างที่เซตที่2นั้นสาวไทยเรายังรู้สึกว่ารับมือยากจนเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับเข้าแต้มที่19ของการแข่งขันครับกลายเป็นว่ารูปเกมออกมาสูสีกันถึงขั้นที่ทีมชาติอียิปต์นั้นออกนำเรา19-17 คะแนนซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าอียิปต์เขามีเกมรุกที่เด็ดขาดและก็มีเกมบล็อกเนี่ยโอ้โหติดมือทุกจังหวะนะเราตีไปตำแหน่งหัวเสาเนี่ยทั้งพิมพิชยาเอ่ยอัจฉราพรเอ่ยตีไปทีไรติดบล็อกชะลอความแรงของลูกที่ตีไปมาทำให้อียิปต์เขา defense บอลขึ้นมาได้นะครับแล้วก็สวนกลับขึ้นมาแบบเด็ดขาดจนโค้ชอ๊อตเนี่ยต้องเปลี่ยนอัจฉราพรออกแล้วก็ส่งสติภาพรลงมาอีกรอบหนึ่งในช่วงท้ายของเซตที่2แต่ด้วยการที่หัวเสาอียิปต์นั้นยังคงมีความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะต็อกก้าเนี่ยถือว่ามีความหนักความแรงครับและอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นในช่วงท้ายเซตที่2เนี่ยก็เป็นนาด้าที่ตีหัวเสาลงเอาลงเอาเราแทบจะ defense บอลไม่ได้เลยในช่วงนั้นแล้วรูปเกมเนี่ยมันเหมือนจะสร้างความฮึกเหิมให้กับทีมชาติอียิปต์มากขึ้นแล้วโค้ชอ๊อตก็แก้เกมทันทีอีกรอบหนึ่งนะครับด้วยการเปลี่ยนยกชุดเลยนะรอบนี้ทั้งตัวเซตอย่างณัฐนิชาใจแสนลงมาธนัชชาลงมาหัตถยาลงมาคือส่งแบบยกชุดเลยเพื่อที่จะหลบ scout ของแนวรับอียิปต์ให้ได้ซึ่งก็เป็นผลดีเลยทีเดียวครับพอเปลี่ยนมาปั๊บรูปเกมมันแตกต่างจากชุดก่อนเยอะเลยโดยเฉพาะสติภาพรเนี่ยพอลงมาแล้วเนี่ยสามารถกดแต้มจมๆให้กับไทยเราจากที่โดนนำ2แต้ม3แต้มก็กลายเป็นว่าเราไล่มาเหลือเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นแต่ว่าสุดท้ายเซตที่2ไล่ตามไม่ทันครับกลายเป็นอียิปต์ที่มาแซงชนะเราไปได้ 25-23 คะแนนต่อเนื่องกันเลยกับเซตที่3ของการแข่งขันครับเซตนี้สาวไทยเราถือว่าประเดิมต้นเซตมาดีมากๆนะครับด้วยการออกนำอียิปต์ก่อน3-0 แต้มโอ้โหเยอะมากห่างมากนะครับคือมันคล้ายกับเซตที่2แหละที่เราออกนำก่อนแบบนี้แต่ว่าเซตนี้เหมือนจะมีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นกับรูปแบบการเล่นและก็ confidence เนี่ยมันมาด้วยโดยเซตที่3นี้โค้ชออสเนี่ยสลับผู้เล่นแบบเยอะมากนะครับตัวเซตยังคงเป็นบอลพันนะแต่ว่าส่งหัตถยาลงมาแทนที่ของวิมลรัตน์ส่งสติประพรลงมาส่งทัดดาวลงมาซัชโชออนลงมาพิมพิชาลงมาแล้วเรียกว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยแตกต่างมากจาก2เซตที่แล้วนะครับเซตนี้ความหลากหลายมันจะมีและก็จะเน้นบอลเร็วมากยิ่งขึ้นบวกกับเรามีตัวเลือกหลากหลายครับฝั่งของสติประพรเนี่ยก็เป็นความหนักความแรงฝั่งของชัชโชอนเนี่ยก็เป็นความคมและก็ตีวางได้ดี ส่วนฝั่งของพิมพิชยาเองครับก็สามารถตีแหวกบล็อกได้แล้วก็ยังมีบอลเร็วจากทัดดาวอีกส่งผลให้เล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งเนี่ยรูปเกมเราเริ่มที่จะออกนำห่างมากยิ่งขึ้นด้วยการนำ13-8 คะแนนแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับการส่งผู้เล่นชุดนี้มาเนี่ยความต่อเนื่องความหลากหลายของสาวไทยเรามันก็ยิ่งส่งผลตามมาด้วยสิ่งที่เราเห็นเลยก็คือมีจังหวะ3เมตรกลางและก็มีจังหวะการเสิร์ฟหนักๆของศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับที่เสิร์ฟไปปั๊บมันป่วนเกมรับของอียิปต์ได้ทันตาเห็นเลยครับไม่สามารถที่จะ defend ลูกเสิร์ฟของศศิภาพรขึ้นมาได้ก็เลยยิ่งเป็นแต้มต่อสำหรับเซตที่3ของการแข่งขันครับส่งผลให้สาวไทยเราออกนำห่างเลยนะ19-12 คะแนนแล้วก็ยังมีเกมการบล็อกให้เห็นอีกด้วยนะครับเหมือนเราจะ scout เกมรุกของอียิปต์มาไว้แล้วแหละดูในเซตนี้เนี่ยสามารถบล็อกได้ค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่าจะบล็อกไม่ได้แต้มก็จะผ่อนแรงของจังหวะตีอียิปต์ได้แล้วที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือจังหวะแก้บอลของไทยเรานะครับอย่างชัชโจนเนี่ยแก้บอลได้ดีมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่จังหวะของตัวเองนะก็สามารถแก้ไปแล้วได้แต้มโดยก็มาจากความมั่นใจล้วนๆซึ่งในเซตที่3นี้ครับหัวเสาของเราเนี่ยขยันทำแต้มเหลือเกินโดย top score เป็นพิมพิชยานะและก็ตามมาด้วยชัชโจนโมกศรีตามมาด้วยทัดดาวตามมาด้วยหัตถยาจนสุดท้ายครับสามารถเอาชนะอียิปต์ไปได้ 25-15 คะแนนสกอร์เดียวกันกับเซตแรกที่เราสามารถเอาชนะได้เลยและในเซตที่4ของการแข่งขันครับโค้ชอ๊อตยังเลือกใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะซึ่งเซตนี้อียิปต์ก็มาเหนียวเช่นเดียวกันแต่ไทยเราก็มาเด็ดขาดเหมือนเดิมพอบอลหัวเสาไม่ได้เนี่ยก็จะมาโฉบฉวยโอกาสการเล่นจังหวะบอลเร็วของทัดดาวเลยทำให้แต้มที่เราขึ้นนำในเซตนี้เนี่ยออกนำถึง7-4 คะแนนนำ3แต้มถือว่าสร้างความฮึกเหิมได้มากขึ้นเซตนี้ถือว่ายากไม่ใช่ว่าง่ายนะครับเพราะอียิปต์มาด้วยความเหนียวโดยเฉพาะแต้มแลนรี่กันอียิปต์ก็สู้ขาดใจสาวไทยเราก็ไม่ยอมที่จะเสียแต้มไปง่ายๆมีหลากหลายช็อตที่น่าประทับใจเลยสำหรับเกมแรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแล้วที่มันเห็นเด่นชัดที่สุดเนี่ยคือการเล่นร่วมกันความเข้าใจภายในเกมครับเข้าใจกันทุกคนเลยนะโค้ชอ๊อตเนี่ยสั่งให้สลับตำแหน่งกันเยอะมากนะครับจังหวะของศศิภาพรเนี่ยก็สลับตำแหน่งกับชัชชุอรพอสลับตำแหน่งกันแล้วเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนเดิมเหมือนจะหลบเลี่ยงการ scout ของคู่แข่งได้ชัชชุอรก็มายืน3เมตรกลางแทนครับรอตีฉีกรอรับบอลรอ defense บอลส่วนพิมพิชยานั้นแน่นอนว่าอียิปต์เขา scout ไว้อยู่แล้วพอมันก็เลยมีตัวเลือกจ่ายไม่เยอะส่วนใหญ่ในเซตที่4ก็จะจ่ายกับศศิภาพรจันทวิสูตรครับก็สามารถทำได้ดีทั้งจังหวะการเสิร์ฟแล้วก็จังหวะตีหัวเสาเลยเรียกว่าเป็นตัว bug ของอียิปต์เลยครับเป็นตัวป่วนอย่างแท้จริงซึ่งสุดท้ายเล่นไปเล่นมาสาวไทยเราก็ออกนำก่อนถึง16-7 แต้มมันห่างเยอะมากนะครับห่างมากกว่าครึ่งพอหลังจากที่เราทำแต้มได้ห่างขนาดนี้ก็เป็นความมั่นใจล้วนๆเลยที่เราแสดงออกมาสุดท้ายเนี่ยไม่พลิกคาดนะครับก็เป็นสาวไทยเราที่สามารถเอาชนะอียิปต์ไปได้ในเซตที่4ของการแข่งขันส่งผลให้สกอร์รวมครับเราชนะไป3-1 เซต แบบที่ว่ารูปเกมมันเข้าทางทุกอย่างเลย และผู้เล่นที่ทำแต้มสูงที่สุดก็เป็นพิมพิชยานะครับทำไปจุกๆมาก ส่วนคนต่อมาก็เป็นทัดดาว อันดับ 3 ก็เป็นชัชชวนอันดับ 4 เนี่ยเป็นศศิภาพรครับอันดับ 5 หัตถยาอันดับ 6 เป็นวิมลรัตน์โดยรูปเกมที่เราโดดเด่นส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นจังหวะการโจมตีนะครับทำแต้มได้เยอะ และก็มีการทำแต้มจากความผิดพลาดที่สาวไทยเรานั้นฉวยโอกาสจากจังหวะแบบนี้ได้ดีจริงๆ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการประเดิมเกมแรกที่สวยมากๆ เพราะทำให้สาวไทยเราขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 ของตารางได้สำเร็จหลังจากที่ชนะไป 3-1 ส่วนอีกคู่หนึ่งที่แข่งขันกันไปจบแล้วนะครับก็เป็นเนเธอร์แลนด์ที่สามารถเอาชนะสวีเดน 3-2 เป็นสายการแข่งขันที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน ซึ่งทัวร์นาเมนต์รายการนี้จะคัดเอาเพียงแค่ 2 ทีมเท่านั้นผ่านเข้ารอบต่อไปได้ยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยเรากันอย่างต่อเนื่องนะครับเกมต่อไปจะพบกับทีมชาติสวีเดนมาดูกันสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอชมรอติดตามสาวไทยกันได้เลยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย